สงครามบัลลังก์สวรรค์ตอนที่ 6 ถึงตอนที่ 7 ก็มาต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วก็มู่เฉินกำลังชนะของไอ้หลิวหยางนะครับ แต่พี่ยันมาเสือกนะฮะ ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อไปนะครับ งั้นเราไปตามชมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะครับที่จะไปรับชมกัน ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้มากเลย ถ้าทุกคนกดกันแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะ Let's go น้องของเจ้าทำผิดอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับพี่ของมันเลยเนาะ ข้าคิดว่าเจ้าคงไม่ใช่คนที่รังแกคนที่อ่อนแอกว่าหรอกนะ ใช่ไหม ไม่เช่นนั้นตระกูลหลิวของเจ้าคงจะเสียหน้าไม่น้อย เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องสนุกเกิดที่ด้านล่างแล้วแฮะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาดูแบบนั้นนะท่าน โอ้ น้องเซียนเอ๋อเจ้าก็พูดเล่นเป็นนี่ ข้าจะไปทำร้ายเจ้าได้ยังไง ยังไงก็เถอะ ข้าคิดว่าเจ้ามู่เฉินคงไม่ไปแอบอยู่หลังผู้หญิงและให้ผู้หญิงปกป้องหรอกนะ จริงไหม เรื่องนั้น ไม่หรอก ข้าน่ะให้ผู้หญิงที่น่ารักเท่านั้นปกป้องข้า พอหรือยังกับเรื่องไร้สาระพวกนี้น่ะหลิวหยางใช้ไอเทมที่ผิดกฎคุณสมบัติของเขาที่มีโอกาสเข้าขั้นสวรรค์ ก็ต้องถูกยกเลิกไปถูกใช่ไหม ข้าต้องขอโทษแทนด้วย สิ่งของนี่หลิวหยางไม่รู้ว่ามันผิดกฎ แต่อย่างไรก็ตามน้องของข้าก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทำไมพวกเราทั้งคู่ไม่พอแค่นี้ล่ะ ข้าจะยอมรับผิดเองสำหรับมู่หยางที่ทำลงไป แล้วก็สำหรับลูกปัดวิญญาณนั่นก็ถือว่าเป็นคำขอโทษละกัน เจ้าคิดว่าเจ้าจะให้พวกเราปล่อยเจ้าไปเพียงแค่คำพูดของเจ้าแค่นี้งั้นหรือ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน ท่านพี่ใจเย็นก่อน นี่ก็เป็นสิ่งของระดับสูงพอสมควร ถ้าเราวางแผนดีๆ พวกเราก็สามารถหาประโยชน์จากเจ้านี่ได้ไม่น้อยเลยนะ แล้วเรื่องมิตรภาพระหว่างเราตระกูลหลิวกับตระกูลมู่ล่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องมิตรภาพข้าจะจัดการเอง โอ้หลิวมู่ไปสมควรแล้วล่ะกับชื่อเสียงของเขาน่ะ การแก้ไขสถานการณ์ที่วุ่นวายของเขาใช้เวลาเพียงแค่นิดเดียวก็คลี่คลายลงแล้ว ท่าน และสำหรับบทลงโทษของหลิวหยางที่ใช้ไอเทมผิดกฎล่ะ อ๋อ ความผิดเด็กๆนะหรือ มู่เฉินก็บอกแล้วนี่ ว่าไม่เป็นไร พวกเราก็แค่ทำเป็นไม่เห็นก็แถวนั้นแหละ เจ้าแก่นี่มันตั้งใจที่จะไม่เป็นปรปักษ์กับตระกูลมู่กับตระกูลหลิวอย่างนั้นหรือ ต่อจากนี้ ข้าจะประกาศผู้ชนะของการประลองนี้ คือมู่เฉิน รองจากมู่เฉินก็คือทานชิงชานและหลิวหยาง ขั้นสวรรค์งั้นหรือ ข้ากำลังเข้าใกล้มันไม่ช้า 5 อันดับยอดยุทธแห่งโรงเรียน หลัวหลี่รอข้าอีกนิดนะ ไม่กี่วันต่อมา โรงเรียนวิญญาณทางทิศเหนือ ขั้นสวรรค์ โอ้ นั่นเขานี่ พวกเขาดูเท่มากเลย หลังจากที่เขานั้นเปลี่ยนเป็นเครื่องแบบนักเรียนขั้นสวรรค์น่ะ รุ่นพี่ พวกเราได้รับอนุญาตให้เข้ามาขั้นสวรรค์แล้วนะ ให้พวกเราไปเยี่ยมที่อาจารย์ก่อน หรือว่าให้พวกเราไปเรียกคัมภีร์กันก่อนล่ะ ไอ้เจ้าคนบ้านนอกเอ้ย ใส่นี่ซะ เฮ้ย แล้วพี่สาวคนนี้จะพาพวกเจ้าไปทัวร์เอง ถ้าพวกเจ้าไม่รู้จักที่นี่ พวกเราก็ต้องพลาดกับสถานที่สำคัญ และวิวที่สวยงามในขั้นสวรรค์แล้วล่ะ นี่คือต้นไม้ที่สวยและมีชื่อเสียง ต้นไม้ที่เซียนเอ๋อนั้นเข้ามาวันแรกเพิ่งปลูกขึ้น และนี่ก็คือโรงอาหาร ตรงนั้นจะเป็นศาลาเซียนเอ๋อชอบมานั่งพักอยู่บ่อยๆ แล้วลองไปดูกันไหม ส่วนทางนั้นก็ ไร้สาระซิจริง อะไรนะ มู่เฉินน้อย ถ้าเจ้ามีปัญหาอะไรก็บอกข้ามาสิ ท่านพี่ ข้าไม่มีปัญหาอะไร ท่านพี่โปรดเมตตาเขาเถอะ ขั้นสวรรค์นั้นมีสถานที่ช่างสวยงามยิ่งนัก เร็วๆ ถ้าเราไปช้าจะหมดก่อน วิ่งวิ่งเร็วเข้า ฮะ ที่นี่คือ ที่นี่มีร้านขายของลดราคาน่ะ ที่นี่ก็เป็นที่สำคัญมากเลยนะ โรงฝึกแห่งนี้มีพลังวิญญาณไหลเวียนอยู่ ทางโรงเรียนได้จ้างผู้ใช้พลังวิญญาณจาก5ยอดยุทธของโรงเรียนมาสร้างมันเลยนะ ดูเหมือนว่าออร่าของวิญญาณมาอัดแน่นอยู่ข้างในเลย พลังวิญญาณนี่มากมายเลยนะ เมื่อเทียบกับข้างนอกน่ะ ถึงเวลาแล้ว เฮ้ย อย่ามาผลักข้านะ รีบๆเปิดประตูสักทีสิ พลังวิญญาณจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือดีและเลว และที่สำคัญถ้ามันเปิดแล้วพวกเจ้าต้องเลือกแถวตรงกลางนะ พลังวิญญาณจะต้องเป็นของข้า เฮ้ย พวกเจ้าทำอะไรน่ะ นั่นมันท่านเซียนเอ๋อ ช่วยเลือกที่นั่งให้ข้าด้วยนะ เจ้าทำอะไรเนี่ย นั่นไง ตรงนั้นพลังวิญญาณหนาแน่นน่าดู ดูเหมือนว่าจะมีคนตามมาทันแล้ว รีบจองที่นั่งให้สำหรับพี่เซียนเอ๋อเร็ว เอาตรงนั้นเลย 3ที่นั่งตรงนั้นน่ะ สำหรับที่นั่งพี่เซียนเอ๋อ เจ้าใช้หนังสือคู่มือเลยหรือ เจ้าควรจะอ่านมันบ้างนะ มันอาจจะช่วยเจ้าได้น่ะ โอ้ เจ้าเลือกที่นั่งได้ดีมาก ถึงจะเป็นข้าก็เถอะ ข้าก็ไม่สามารถเลือกที่นั่งที่ดีได้ขนาดนี้เลยนะ โอ้ พลังวิญญาณของข้าพัฒนารวดเร็วยิ่งนัก มันไม่ได้เพิ่มแค่2เท่าเท่านั้น มันเพิ่มมากกว่านั้น นี่น่ะเหรอพลังวิญญาณจาก3ผู้ใช้พลังวิญญาณที่สุดยอด เขาว่ากันว่า5ยอดยุทธแห่งโรงเรียนน่ะ แม้แต่ที่6 ไม่สิ แม้แต่พวกระดับสูงทั้งหลายก็ยังเทียบไม่ได้ พวกเราจะฝึกกันที่นี่ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันสุดยอดแค่ไหนน่ะ แล้วพวกเราก็จะเข้าสู่5ยอดยุทธแห่งโรงเรียน มันจะเป็นตัวสั่งสมประสบการณ์ให้เราเอง ต่อจากนี้เป้าหมายของเราก็คือ5ยอดยุทธแห่งโรงเรียน เฮ้ย ใครยังมาแย่งที่นั่งของพวกเราน่ะ รีบไล่มันออกไปซะ คุณลุง3คนเป็นนักเรียนของขั้นสวรรค์งั้นหรือ พวกเราแค่อายุ19เท่านั้นเองนะเว้ย อย่ามาเรียกว่าลุงนะ ใช่แล้วคนพวกนี้น่ะ เป็นนักเรียนกรณีพิเศษขั้นสวรรค์ยังไงล่ะ พวกเราน่ะเพิ่งผ่าน18มาเองนะ ไม่ได้ล้มเหลวในการเดินทางของพลังวิญญาณซะหน่อย ขอแค่ใช้ชีวิตไปวันๆก็พอ พวกเราก็คือที่สุดของคำว่าสุดยอดยังไงล่ะ เหนือสิ่งอื่นใดแล้วพวกเรานั่นคือตัวเต็งของขั้นสวรรค์นี้ยังไงล่ะ พวกเราคือสายลมยุคเก่า ฮะ พวกเจ้ามันก็แค่พวกน่ารำคาญเท่านั้นแหละ ฮะ โกรธงั้นหรอกเหรอ ไม่เป็นไรหรอก โอ้เซียนเอ๋อนี่มันดอกเบญจมาศของข้า มันช่างมีเสน่ห์เหมือนกับเจ้าเลยนะ สายลมยุคเก่า หลัวตง โอ้ ไม่นะ ดอกเบญจมาศของข้า หลัวตง กฎของที่นี่ก็คือใครมาก่อนได้ก่อนนะ ราชินีของข้า ชุดของท่านนั้นดูช่างสง่างามยิ่งนัก แต่อย่างไรก็ตาม ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าสองตัวนี้มานั่งข้างเจ้าหรอกนะ เจ้าพูดว่าอะไรนะ ไอ้พวกเด็กไม่สิ้นกินน้ำนม ข้ากำลังพูดกับเจ้าทั้งสองไงล่ะ เด็กงั้นหรือ เจ้ากล้าดียังไงมาเรียกพวกเรา เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน ถึงกล้าเรียกอย่างนี้ ตายซะหมัดทลายภูผา เจ้าเด็กโง่นี่หอฝึกตนห้ามสู้กันนะ ถึงอย่างนั้นตัวเจ้าในตอนนี้ก็ไม่สามารถชนะเขาได้หรอก เซียนเอ๋อเจ้ายังสบายดีอยู่สินะ แถมยังนิสัยไม่เปลี่ยนเลยนะ หงหลิง ว้าว เทพธิดาจากสาขาตะวันตก โอ้ช่างงามยิ่งนัก เจ้าเห็นเหมือนที่ข้าเห็นไหม ดอกไม้นี่มาจากไหนกัน เทพธิดาจากสาขาตะวันออกเซียนเอ๋อและเทพธิดาจากสาขาตะวันตก หงหลิง ข้าได้ยินมาก่อนว่านางทั้งสองเป็นพี่น้องกัน แต่ต้องมาสู้กันเพราะผู้ชาย ข้าได้ยินมาว่าคนนั้นก็คือหลิวมู่ไป เฮ้ย เจ้าตกข่าวหรือเปล่า มู่เฉินต่างหากล่ะ ไอ้เจ้านี่สินะ ที่แย่งของเราไปน่ะ ข้าก็แค่โตมาด้วยกันเท่านั้นเองแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าหงหลิง เจ้าก็ดูฉูดฉาดเหมือนเดิมเลยนะ โห เจ้าอิจฉาความสวยและความสามารถของข้าใช่ไหมล่ะ น้องมู่เฉิน เจ้าคิดว่าใครสวยกัน มู่เฉิน เจ้าจะกินของข้าหรือของนาง เออข้าจะตายป่ะเนี่ย เจ้าจะเลือกข้าใช่ไหม ถ้าเจ้าอยากมีชีวิต เจ้าเรียกข้าซะ โอ้นั่น อาจารย์ กำลังฝึกฝนอย่ารบกวน ชิ ถูกน้องเฉินหลอกอีกละ นี่เจ้า ทานเชี่ยนเอ๋อ เจ้าไม่ตายดีแน่ สู้ๆนะท่านเทพธิดา ข้าไม่รู้จักพวกนางจริงๆนะ หงหลิง เจ้าแพ้ข้าแน่ ฮะ เจ้านั่นแหละ แพ้ข้า อย่ามาโทษข้านะ ถ้าเจ้าแพ้ขึ้นมาน่ะ เอ๊ะ แสงนี่มันมาจากไหนกัน เกิดอะไรขึ้นกับมู่เฉินน่ะ เขากำลังบรรลุวรยุทธ์งั้นหรือ พระเจ้า พลังนี่มันอะไรกัน มากมายขนาดนี้ นี่มัน น้องมู่กำลังบรรลุขั้นต่อไปแล้วงั้นหรือ พลังนี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรน่ะ นี่มันจุดพลังวิญญาณงั้นหรือ แต่ทำไมล่ะ นี่มันไม่น่าจะใช่นะ ความรู้สึกแบบนี้ไม่เหมือนกับจุดพลังวิญญาณเลย ข้าไม่อยากเชื่อเลย เขาบรรลุได้แล้ว พระเจ้า นี่เขากำลังขึ้นมาขั้นสวรรค์เองนะ เขาทำได้อย่างไรกัน จุดพลังวิญญาณหายไปแล้วงั้นหรือ ยังหรอก รอดูมันก่อน อะไร มันต้องการให้ข้าดูอะไร คัมภีร์สุดยอดหอคอยสวรรค์ เส้นทางของพลังวิญญาณ หรือเป็นความสัมพันธ์ของเราที่มีงั้นหรือ จุดพลังวิญญาณที่ปรากฏมาและเพิ่งหายไปเมื่อครู่ ท่านแม่ท่านยังซ่อนอะไรไว้ในตัวข้าอีกงั้นหรือ ท่านพี่มู่ ท่านพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม มู่เฉินเจ้าไม่ได้เป็นไรใช่ไหม ไม่ ข้าไม่ได้เป็นไร ที่จริงข้าคิดว่ามันเป็นเรื่องดีซะอีก ดี หากสิ่งที่เจ้าพูดมาเป็นเรื่องดี แสดงว่าเจ้ามีการพัฒนาวรยุทธ์ที่รวดเร็วสินะ ระดับไม่ได้บรรลุเร็วขนาดนั้นหรอก แต่ที่ข้าบรรลุนั่นก็คือวรยุทธ์ต่างหากล่ะ ในตอนนี้ข้ายังห่างไกลกับขั้นสุดท้ายของขั้นการไหลวิญญาณอยู่น่ะ พลังเมื่อครู่นี้มาจากการบรรลุวรยุทธ์ของเจ้างั้นหรือ วรยุทธ์ของเจ้าคงแข็งแกร่งมิใช่น้อย มันต้องไม่ธรรมดาแน่ เกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะ เป็นความลับ ใช่แล้ว เจ้าอยู่คนละสาขาด้วย ระวังไว้หน่อยก็ดี โอ้ งั้นหรือ ตั้งแต่น้องมู่เข้ามาก็ยังไม่ได้เรียกคัมภีร์วรยุทธ์เล่มใหม่เลยสินะ ตามกฎแล้วเจ้าต้องไปรับมันนะ ที่หอพลังวิญญาณน่ะ เจ้าพูดถูก เดี๋ยวพี่สาวที่แสนใจดีคนนี้ เซียนเอ๋อ จะพาเจ้าไปเรียกคัมภีร์วรยุทธ์ที่สุดยอดเอง เชอะ ข้าไม่ยอมปล่อยเจ้าไปหรอก น้องมู่เฉินต้องไปกับข้า เขาต้องไปกับข้าต่างหากล่ะ เออ อีกแล้วงั้นหรือ ท่านพี่มู่ดูแลตัวเองด้วยนะ ข้าไม่ไปกับเจ้าแล้วล่ะ <laughs> ก็จบวันละสำหรับสงครามบัลลังก์สวรรค์นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ สนุกกันบ้างหรือเปล่า ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้ก็เป็นตอนรีแลกซ์นะครับ สนุกกับตัวละครไปนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย